โอเคครับทุกคนวันนี้ผมมี 1 ท่าออกกำลังกายมาแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นท่าฝึกประเภท isometric ที่จะช่วยให้เราลดโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บที่หัวเข่า จากการที่เราซ้อมกีฬาหรือเล่นกีฬาไปนานๆได้นะครับ โดยการฝึก isometric ก็จะเป็นการฝึกประเภท เป็นการเกร็งค้างนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือเคยลองทำเช่นท่านั่งพิงกำแพงอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ท่าที่ผมจะมาแนะนำ ก็จะเป็นท่าที่ ช่วยเพิ่ม bullet proof นะครับ หรือทำให้เข่าเราเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้น วิธีการก็คือ เอาขาหนึ่งข้างนะครับ วางไว้บนจะเป็นเก้าอี้ม้านั่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อีกข้างก็ทำเหมือนกับการ squat นะครับ คือย่อลงไป แล้วก็เกร็งที่หัวเข่าไว้นะครับ โดยเราอาจจะเกร็ง 20-30 วิ พยายามลงน้ำหนักที่ขาข้างที่อยู่ด้านหน้านะครับ ขาที่อยู่ด้านหลังที่พาดเอาไว้เนี่ยก็แค่ออกแรงประคองนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ทำข้างละ 3-4 เซตนะครับ สลับข้างกันไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาท่านี้นะครับไปเพิ่มในโปรแกรมการฝึกของตัวเอง ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็น่าช่วยลดโอกาสที่จะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้ เพราะมันจะทำให้กล้ามเนื้อเรามีความแข็งแรงมากขึ้น มีความทนทานมากขึ้นนะครับ